สวัสดีนะคะ เช็คอินกันอยู่ที่โกดังบางนานะคะ วันนี้ลุงพามาชมนะ เจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab นะคะ ปี 2021 นะ เป็นตัว Smart Cab ปี 2021 เข้ามาหลายคันเลยเป็น 20-30 คันนะคะ เดี๋ยวเลือกมาให้ชมกันอยู่ นี่ 2 คัน 3 คันนะ เป็นตัว E นะคะ นี่มาดูนะ น็อตไม่มีขยับนะคะแล้วเลือกมาให้แล้วนะ เพจเดิมฟันเดิมแก้ม จ้ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ แบบนี้ ล้อแม็กมาดูด้านในเป็นตัว Smart Cab เกียร์ธรรมดาเด้อ เลขไมล์130,000จ้า6 speed นะคะ หน้าจอจะเป็นแบบนี้เลย เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้นะ ซักเบาะให้นะคะ มาดูรายการจดทะเบียนก่อนนะ จด64นะคะ45 2453นี่ก็รุ่นปีผลิต21นะคะ ก็ลำดับที่1ก็อาคเนแคปิตอลมือ2เป็นของลูกค้าเลย เป็นตัว Smart Cab Z Edition หรือว่าตัวเตี้ยนะคะ เป็น Hilux ตัว E นะ ตัว Entry นี่สีเทาสวยๆ ไม่มีหลังคา โล่งๆ แบบนี้เลย มีกระบะ liner โหสภาพดีเลย มาดูอีกคันหนึ่ง เก็บงานให้ตามใบเคลมนะ เก็บงานให้ตามใบเคลม คันนี้ก็เลขไมล์130,000นะคะ แอร์เย็นเฉียบ โอ้บอกเดี๋ยวเราถอดซักให้นะ น็อตไม่มีขยับนะสองคันนี้ นี่ ไล่เลยนะ2453 2452เดี๋ยวรอราคามานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ปี 2021 จ้ะ ซื้อสดที่นี่ไม่มีแวตนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวราคามาแล้วแจ้งใต้คอมเมนต์วันนี้ไปก่อนแล้วจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เลย นี่มีเข้ามาหลายคัน ไปก่อนแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ